เรื่องทางเท้าที่ดีแล้วก็เอื้อต่อการเดินทางสำหรับทุกคนไม่เว้นแม้แต่ผู้พิการนี่เป็นสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นได้จริงนะคะนักข่าวพลเมืองวันนี้จะชวนไปฟังเสียงของผู้พิการกับความเห็นเรื่องทางเท้าว่าทำอย่างไรจะช่วยพวกเขาดำเนินชีวิตและร่วมกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่ค่ะติดตามกับนักข่าวพลเมืองนักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
ก็บางทีมันมันแคบเกินที่รถวีลแชร์จะผ่านได้ครับ เช่นเสาไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้ไปไหนต่อไม่ได้เลยถ้าคุณไปคนเดียวสมมติเราไปไปรถไฟฟ้า เราไปเราไปถึงรถไฟฟ้าเนี่ย ลงสถานีมาเนี่ย ลงมาได้ แต่เราไปไหนต่อไม่ได้ อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนต่างประเทศอะครับ ที่เคยไปอะคือจากรถไฟฟ้ามันเหมือนจะลิงก์กับทางเท้าแล้วทางเท้ามันจะแบบไปไหนก็ได้ ไม่มีต่างระดับอะไรเงี้ยครับ
ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดอะค่ะมันก็คือเรื่องของทางที่มันไม่เสมอหรือว่าทางที่มันไม่เรียบเนาะในการเดิน ทีนี้ในฟุตบาทเนี่ยมันไม่ใช่แบบมีแค่ตัวเราเนาะที่เดินอยู่บนนั้นนะคะมันอาจจะมีเอ่อสิ่งของเนาะที่มันเอ่อขวางทางอยู่อย่างเงี้ยค่ะสิ่งหนึ่งอะค่ะที่สำคัญมันคือตัว braille block เนาะ braille block ก็คือสิ่งที่เหมือนเหมือนเป็นไกด์อะค่ะในการแบบนำทางเช่นเอ่อมันจะเป็นพื้นผิวเนาะที่ขรุขระขึ้นมาที่บอกว่าโอเคตรงเนี้ยเป็นทางที่สามารถเดินตรงได้หรือว่าทางตรงเนี้ยเป็นทางที่ควรที่จะแบบระวังเพราะว่าต่อไปจะเป็นทางต่างระดับแล้วเนาะซึ่ง การใช้สัญลักษณ์ตรงเนี้ยค่ะมันมีความสำคัญเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เหมือนเราอะรู้เนาะว่าเส้นทางตรงเนี้ยที่เรากำลังเดินอยู่อะมันปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนเอ่อนอกเหนือจากตัวฟุตบาท ตัวที่เป็นตัวแบบฟุต